อึ้งเกินคาดส่องรถหรูป้ายแดงต้องเตไลฟ์สไตล์บ้านๆแต่รวยขนาดนี้ นาทีนี้ไม่พูดไม่ได้สำหรับผู้กำกับไฟแรงต้องเตทิติผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อ ท่ามกลางคนทั่วประเทศได้ไปดูแล้วต่างแสดงความรู้สึกชื่นชมให้กับการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆพร้อมทั้งชื่นชมไปถึงนักแสดงทีมงานเบื้องหลังทุกฝ่ายและตอนนี้กวาดรายได้ไปงามๆกว่า500 ล้านบาทแล้วจ้าบอกเลยค่ะว่าเห็นหนุ่มต้องเตใช้ชีวิตเรียบง่ายขนาดนี้ไลฟ์สไตล์บ้านๆแต่รถหรูเกินคาดมาก วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องรถหรูของหนุ่มต้องเตกันค่ะซึ่งเคยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @ทงทิตี้ เมื่อวันที่ 13 กันยายน 66 ที่ผ่านมาเผยภาพรถหรูป้ายแดงพร้อมแคปชั่นระบุว่าฤกษ์งามยามดี ในขณะที่ภรรยาของก้องห้วยไร่เคยโพสต์แสดงความยินดีบอกว่ายินดีด้วยนะนับต้องเตต้องเตทิติ โดยรถหรูคันนี้ชาวเน็ตตอบแทนเรื่องที่ทุกคนสงสัยเป็นรถบันส์ G-Class ครับ ชุดแต่งบราบัสรอบคันตัวรถพร้อมชุดแต่ง 30 ล้านเบาๆครับ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแสดงความยินดีทางทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มต้องเตด้วยจ้า